ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของแลมเบรตต้า
La mia generazione viaggia veloce.
ในการเดินหน้าบุกตลาดเข้าสู่ประเทศไทย
Non accetta limiti,
ด้วยการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์
cerca orizzonti.
2 รุ่นใหญ่ นั่นก็คือ
Vuole vivere in città sempre nuove, che cambiano nell'arco di un giorno
X300 และ G350 ซึ่งได้เปิด ตัวไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
e di una notte.
โดย X300 นั้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
La mia generazione non vuole sentirsi dire quello che è già stato detto.
วันที่ 18 พฤศจิกาย น พศ
La mia generazione sa che l'apparenza spesso è un inganno.
2565 และเปิดให้จับจอง กันถึงงาน Motor Expo 2022 ผลก็ปรากฏว่า
Conosce colori che raccontano le linee più sincere di un linguaggio.
ยอดจับจองนั้นถล่มทลายเกินความคาดหมายไปอย่างมากมายถึง 4,000 คัน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น มาก่อนครับ
La mia generazione ha capito che quello che conta è il mezzo.
กับการ เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูต เตอร์ขนาดใหญ่ และมียอดจับจองถล่มทลายขนาดนี้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ราคาค่าตัวของมันนั้น เปิดมาแบบ shock price 154,900 บาท
Tutte le storie prima o poi hanno una fine,
และราคา พิเศษในช่วงจับจองก็คือ
ma ci sono quelle che non finiscono mai.
149,900 บาท ถูกกว่าความคาดหมายของแฟนคลับแลมเบรตต้า ก็เลยทำให้หลายคนต้องไปจับจองกัน เพราะว่ามันให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง
Lambretta. Get real. Go
กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กว่า 300 ซีซี ในราคาที่เทียบเท่ากับขนาด 150 ซีซี ของคู่แข่งก็คือ Vespa อีกทั้งแลมเบรตต้ายังใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิต ส่งไปยังหลายประเทศ ทุกคนจึงมีความมั่นใจเรื่องของอะไหล่และบริการหลังการขาย ก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าด้วยความคุ้มราคาแบบนี้ กับยอดจับจองถล่มทลายจึงเป็นของคู่กัน ในช่วงที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมหลายท่านบ่นกันเข้ามาครับว่า จองรถไปแล้วได้รับรถช้าเหลือเกิน ซึ่งผมได้มีการสอบถามไปยังแลมเบรตต้าครับว่า การผลิตของ X300 นั้นเป็นอย่างไรคำตอบก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป การผลิตของ X300 จะทำได้อย่างเต็มที่ คาดว่าภายในเดือนเมษายนเป็นอย่างช้า ทุกท่านที่จับจองไว้ จะได้รถทุกคนครับ จากการตรวจสอบข้อมูลตัวเลขการขายของแลมเบรตต้าในช่วงเดือนมกราคม พศ 2566 ที่ผ่านมาทำได้ 522 คัน เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าตัว เมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขการขายเดือนมกราคมปีที่แล้วที่ทำได้ 286 คัน และเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแลมเบรตต้าทำได้ 808 คัน เพิ่มขึ้นเกือบ 1 เท่าตัวเช่นกันครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วที่ทำได้ 440 คัน ถ้าหากว่าแลมเบรตต้านั้นสามารถรักษาการขายไว้ได้ด้วยตัวเลขกว่า 2 เท่าตัวทุกๆเดือน นั่นก็หมายความว่าสรุปสิ้นปี 2566 ยอดการขายของ Lambretta อาจจะสูงถึง 12,000 คัน ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ยอดการขายของ Lambretta อยู่ที่ 5,890 คัน เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าปีนี้การเติบโตของ Lambretta อาจจะพุ่งขึ้นไปกว่า 100% ก็ขึ้นอยู่กับการผลิตแล้วครับว่าจะสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ โดยเฉพาะรุ่น X300 ที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้ ซึ่งในเดือนมกราคม มีตัวเลขการจดทะเบียนอยู่ที่ 37 คัน แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น พุ่งขึ้นไปถึง 352 คัน และก็คาดว่าเดือนมีนาคมเป็นต้นไป ตัวเลขจะปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ หันไปดูคู่แข่งอันดับหนึ่งของรถประเภทนี้ก็คือ Vespa ในปี 2565 ที่ผ่านมานั้นทำสถิติยอดขายสูงสุดถึง
La mia generazione viaggia veloce.
47,800 คัน สูงกว่าปี 2564 ที่ทำได้
Non accetta limiti, cerca orizzonti.
32,900 คัน เห็นชัดเจนนะครับว่า Vespa นั้นมีการ เติบโตอย่างมากมาย
Vuole vivere in città sempre nuove,
ในปีที่ผ่าน มา
che cammino nell'arte di un giorno o di un
และในปีนี้ พ.ศ. 2566 Vespa เองก็มีเป้าหมายในการเติบโตขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ
La mia generazione non vuole sentirsi dire quello che è già stato detto.
55,000 ถึง 60,000 คันครับ นับเป็นความท้าทายอีกครั้งหนึ่งของ Vespa ใน เมืองไทย
La mia generazione sa che l'apparenza spesso è un inganno.
หลังจากที่มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง 10 ปีที่ ผ่านมา
Conosce colori che raccontano
มาถึงวันนี้เริ่มมีคู่แข่งรายสำคัญอย่าง
più sincere realtà.
Lambretta มาเป็นตัวเปรียบเทียบ ต้องมาดูกันครับว่าเวส ป้านั้นจะไปถึงความ
La mia generazione ha capito che quello che conta
ฝันอันสูงสุดหรือไม่กับตัวเลขการขายที่
è l'inizio.
55,000 คันในปีนี้ จากการตรวจสอบข้อมูลไปยัง Vespa โดย Vespa มีการปรับเพิ่มโชว์รูมรองรับการขยายตัวในปีนี้เพิ่มขึ้นอีกหลายแห่ง
Tutte le storie prima o poi vengono a fine,
จากการตรวจ สอบตัวเลขการ ขาย ในช่วงเดือนมกราคม
ma ci sono quelle che non finiscono mai.
พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา Vespa ทำได้ 3,561 คัน และเดือนกุมภาพันธ์ทำได้
Lambretta. Get real. Go real.
4,122 คัน ซึ่งต้องถือว่า Vespa นั้นยังคงรักษาระดับการขายไว้ได้ระหว่าง 3,000 ถึง 4,000 คันต่อเดือน ถ้าหากตัวเลขการขายยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปจนจบสิ้นปี 2566 นั่นก็หมายความว่า Vespa นั้นจะมียอดขายประมาณใกล้เคียงของเดิมเมื่อปีที่แล้ว ประมาณ 48,000 คันครับ จากเป้าหมายที่วางไว้จะไประดับที่ 55,000 คัน ถึง 60,000 คันนั้น ดูแล้วเป็นไปได้ยากในขณะนี้ ดูจากสถานการณ์แล้ว ปีนี้นะครับปี 2566 ถ้า Vespa ยังคงขายได้เท่ากับปีที่แล้วก็คือ 48,000 คัน ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะว่าคู่แข่งอย่าง Lambretta X300 กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้ น่าจะมีส่วนสำคัญนะครับที่เข้ามาแย่งยอดการขายของ Vespa ออกไป อีกทั้งขณะนี้นะครับ Honda ในอินโดนีเซีย ได้มีแผนเปิดตัว Stylo 160 สกูตเตอร์รุ่นใหม่ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกที่อาจจะเข้ามาเปิดตัวในเมืองไทยของเรา เพื่อแย่งตัวเลขการขายกับ Vespa และก็ Lambretta ด้วยราคาค่าตัวที่ถูกกว่ากับเครื่องยนต์ขนาด 157 ซีซีก็อาจจะส่งผลไปถึงยอดขายของ Vespa ก็เป็นได้ นับเป็นศึก 2 ด้านครับที่ Vespa ต้องเจอในปีนี้ คงต้องมาดูกันต่อไปครับว่า Vespa จะแก้เกมอย่างไร อาจต้องมีการรีแบรนดิ้งครั้งใหญ่ จัดกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ครั้งใหญ่ เพื่อสร้างกระแส Vespa ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงการเตรียมแผนจัดโปรโมชั่น ที่ต้องสร้างความเร้าใจ ดึงดูดใจ ให้แฟนคลับ Vespa ยังคงเรียกหา Vespa อยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้แล้ว แผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ จะมีกี่รุ่น รุ่นอะไรบ้าง จะสามารถสร้างกระแสความต้องการตลาดให้เกิดขึ้นมาใหม่ได้หรือไม่ และจะช่วยเพิ่มยอดขายได้หรือเปล่า เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Vespa กันต่อไปในโอกาสหน้าครับ